สวัสดีครับ วันนี้ช่องครูไอที Channel นะครับ ก็มีเกร็ดความรู้ดีๆ เล็กๆ น้อยๆนะครับ จากปัญหาการใช้งานมาแนะนำนะครับ อ่าอันนั้นก็คือ การกรอกฟอร์มนะครับ กรอกยังไงเนี่ย ไม่ให้มันผิดนะครับไม่อันไม่ผิดในที่นี้หมายความว่าเวลาผู้กรอกฟอร์มเข้ามาเนี่ยนะครับ กรอกแล้วเนี่ยจะกรอกนอกเหนือจากที่เราต้องการไม่ได้ ยกตัวอย่างเช่น การกรอกหมายเลขโทรศัพท์นะครับ เราจะมีวิธีการและขั้นตอนในการ ควบคุมนะครับ หรือว่าตั้งค่าฟอร์มอย่างไรให้ ผู้กรอกนะครับ กรอกให้ถูกต้องเป็นเลข ออยู่ในเลข สิบ หลักนะครับ ตามเกณฑ์ของ เบอร์โทรศัพท์มือถือนะครับ ทำอย่างไรมาดูกันครับ
ก่อนอื่นก็ขอรบกวนนะครับให้กดติดตาม กดไลค์กดแชร์แล้วก็ กดสั่นกระดิ่งเอาไว้นะครับจะได้รับชมคลิปดีๆจากทางช่องอย่างทันท่วงทีนะครับ
เริ่มกันเลยนะครับ ก็เปิด Google Chrome ขึ้นมานะครับ เมื่อเปิด Google Chrome ขึ้นมานะครับแล้วก็ล็อกอินเข้าใช้งาน Gmail นะครับ ผมจะเปิดหน้าต่างใหม่และไม่ระบุตัวตนนะครับ ผมจะใช้ Gmail ที่แยกออกไปจาก Gmail หลักของผมนะครับ ก็ลงชื่อเข้าใช้งานระบบนะครับ ผมจะเข้าใช้งาน Gmail นะครับ ตัวนี้แล้วกันนะครับ ครูอ้น สองพันยี่สิบ นะครับ แอท จีเมล ดอท คอม นะครับ แล้วก็ เข้ามานะครับ เมื่อเข้ามาหน้าต่างของล็อกอิน Gmail เรียบร้อยแล้วนะครับ มีรูปโปรไฟล์ของเราแล้ว ก็มาที่แอป Google นะครับ แล้วก็ไปที่ Drive นะครับ เมื่อมาที่ Drive แล้วนะครับผมจะเอาไว้ใน ตรงนี้นะครับ ผมสร้างโฟลเดอร์เอาไว้แล้วนะครับ เป็นกรอกเบอร์โทรศัพท์ให้ถูกต้องตรงนี้นะครับ ผมก็จะสร้างฟอร์มขึ้นมานะครับ ตัวอย่างฟอร์มขึ้นมาหนึ่งฟอร์มนะครับโดยการคลิกขวานะครับ แล้วก็เลือกเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็เลือก Google Form นะครับ ฟอร์มตัวนี้ผมจะตั้งชื่อว่าเป็นฟอร์ม กรอกนะครับ หมายเลขโทรศัพท์ ให้ ถูกต้องนะครับ กรอกหมายเลขโทรศัพท์ให้ถูกต้องนะครับ แล้วก็ตั้งชื่อฟอร์มเดียวกันนะครับ ชื่อฟอร์มกับชื่อหัวข้ออันเดียวกัน คลิกตรงนี้นะครับ ต่อมานะครับ ผมจะเริ่มฟอร์มนะครับ เช่น เป็นถามนะครับ เวลาเราจะสอบถามแบบสอบถามหรือว่าแบบทดสอบเราก็ต้องมีชื่อใช่ไหมครับ นามสกุลประมาณนี้นะครับ จำเป็นต้องตอบนะครับ ชื่อนามสกุลนี้ก็จะเป็นคำตอบสั้นๆนะครับ เป็นคำตอบสั้นๆ แล้วก็ ต่อมาครับเพิ่มมาอีกครับ ชื่อแล้วก็อาจจะถามเพศนะครับเพศอะไรนะครับ อ่าส่วนเพศนี่เราก็มีให้เลือกนะครับเพศอ่าเป็น ชาย เพศชายนะครับหรือเพศหญิง อ่าหรือ อ่าไม่ต้องการระบุนะครับเห็นไหมครับ อ่าพอคลิกปุ๊บเนี่ยถ้าเราเคยกรอกฟอร์มไว้เนี่ยเขาจะมีการจดจำแล้วก็จะผมไม่ได้พิมพ์เลยนะครับเมื่อกี้มันขึ้นมาเองนะครับเราก็คลิกเลือกเอาเลย อ่าไม่ต้องการระบุประมาณนี้นะครับ อ่าต่อมาจะเอาอีกสักอันนึง นะครับเป็น อ่า ที่อยู่นะครับอาจจะใส่ที่อยู่นะครับที่อยู่หรือที่ทำงานนะครับที่อยู่ อ่าบางคนไม่เป็นที่อยู่ก็เป็นที่ทำงานก็แล้วแต่นะครับหรือโรงเรียนนะครับหรือ อ่าหรืออาจจะเป็น อ่าโรงเรียนก็ได้ครับถ้าเป็นคุณครูในการกรอกฟอร์มนะครับอ่าก็ ไม่จำเป็นก็ได้ครับอ่าที่อยู่นี่อาจจะไม่จำเป็นก็ได้นะครับแล้วทีนี้นะครับ อ่าที่เราไฮไลท์ของวันนี้ก็คือเรื่องของเพิ่มมาอีกตัวหนึ่งนะครับเป็น อ่าเบอร์โทรศัพท์นะครับ อ่าเบอร์โทรศัพท์ อ่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นเบอร์โทรศัพท์ที่เป็น อ่าเบอร์มือถือนะครับเป็นเบอร์มือถือที่สามารถติดต่อได้ง่ายสะดวกนะครับเวลาเลือกตรงนี้นะครับอ่าถ้าเราไม่เลือกนะถ้าเราไม่เลือกนะครับสมมติประมาณนี้นะครับผมลองตอบฟอร์มดูนะครับ มานะครับ อ่าชื่อนามสกุลอ่านาย อ่า ครูไอทีนะครับเป็นเพศชายนะครับเป็นเพศชายที่ทำงานไม่ตอบก็ได้นะครับเป็นอ่าตอบก็ได้ครับเป็น โรงเรียน บ้านยางเกี่ยวแฝกอ่านะครับเบอร์โทรศัพท์นะครับอ่าเป็นตัวเลขใช่ไหมครับเป็นอ่าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่อ่า เห็นไหมครับ ส่งฟอร์ม มันมีไหมล่ะครับหมายเลขโทรศัพท์สิบสี่หลักนะครับอ่าสิบสี่หลักนะครับไม่ใช่นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่อยากให้เขากดผิดเนี่ยเราควรจะควบคุมและกำกับตรงนี้นิดนึงนะครับมี วิธีการที่จะทำให้เขาเนี่ยกรอกให้อยู่ในตามที่เราต้องการได้ง่ายๆเลยนะครับก็อันแรกก็เลือกอันเดิมนี่นะครับเป็นคำตอบสั้นนะครับแล้วให้มาเลือกนะครับ อ่าตรงนี้นะครับปกติมันไม่มีใช่ไหมครับตรงนี้อ่าพอเลือกตรงนี้ปุ๊บใช่ไหมครับเลือกที่คำถามนี้แล้วเรามาที่ปุ่มสามปุ่มด้านล่างขวานี้นะครับกดเข้าไปแล้วเพิ่มการตรวจสอบการตอบกลับตรงนี้ครับอันสุดท้ายเนี่ย เพิ่ม การตรวจสอบการตอบกลับขึ้นมานะครับตรงนี้นะครับให้เรากำหนดเลยครับตรงนี้นะครับให้เรากำหนดอันนี้นะครับติ๊กตรงสามเหลี่ยมลงนี้ให้เลือกเป็นนิพจน์ ทั่วไปนะครับให้เลือกเป็นนิพจน์ทั่วไป นะครับแล้วเรากำหนดตรงนิพจน์ทั่วไปเนี่ยให้มันตรงกับ นะครับดูนะครับนิพจน์ทั่วไปเลือกตรงกับแล้วรูปแบบเนี่ยนะครับรูปแบบเราก็คือกำหนดใส่ วงเล็บที่เป็น วงเล็บอันนี้นะครับเขาเรียกว่าวงเล็บก้ามปูนะครับวงเล็บก้ามปูแล้วก็ใส่ว่า ศูนย์ นะครับถึงเก้านะครับผมใส่ว่าศูนย์ถึงเก้าแล้วก็วงเล็บก้ามปูปิดนะครับ อพอใส่วงเล็บก้ามปูก็คือ การกรอกเนี่ยให้กรอกเป็นตัวเลขศูนย์ถึงเก้าเท่านั้นอ่าแล้วต่อไปก็ใส่วงเล็บปีกานะครับใส่ปีกา วงเล็บแบบปีกาอีกนะครับปีกาแล้วก็บอกว่าเท่าไหร่ครับเลข อของประเทศไทยนะครับสิบหลักนะครับสิบหลักก็ใส่เลขสิบเข้าไปว่าใส่ได้ไม่เกินสิบหลักแล้วก็ใส่ ปีกาปิดนะครับตรงข้อความกำหนดตรงนี้เราอาจจะใส่นิดนึงนะครับอ่าเช่นบอกว่า ถ้า เขากรอกไม่ถูกนะครับอ่าคุณกรอกหมาย อ่ากรอกหมายเลขอ่ายังไม่ถูกต้องกรุณากรอกใหม่ อีกครั้งอ่าประมาณนี้นะครับ อ่าเห็นไหมครับทีนี้เราลองมาตอบฟอร์มดูใหม่นะครับ อ่าชื่อใหม่นะครับอ่าครู ไอที Channel เป็นอ่าสมมติเป็นไม่ต้องการระบุก็ได้ครับที่ทำงานอ่าเป็น อ่าโรงเรียน บ้าน ยางเกี่ยวแฝกนะครับเบอร์โทรศัพท์นะครับอ่าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง ไม่ได้ครับอ่ามันจะต้องกรอกให้ถูกครับกรอกเกินก็ไม่ได้กรอกขาดก็ไม่ได้นะครับอ่าดูนะครับอ่าศูนย์เก้าศูนย์สองแปดห้า เก้าหนึ่งเก้าอ่าขาดไปตัวหนึ่งก็ไม่ได้ครับยังไม่ครบครับต้องกรอกให้ครบครับพอครบแล้วเห็นไหมครับสิบหลักก็กดส่งปุ๊บก็จะสามารถส่งฟอร์มได้ อ่านะครับอันนี้ก็คือการกำหนด นะครับหมายเลขโทรศัพท์ให้ถูกต้องนะครับไม่ให้เขาเพิ่มผิดบางคนเนี่ยถ้าเราไม่กำหนดตรงนี้เขาอาจจะแค่แปดตัวหรือเก้าตัวหรือบางคนอาจจะใส่สิบ สิบเอ็ดตัวสิบสองตัวมานะครับเพราะฉะนั้น การกำหนดแบบนี้นะครับก็จะสามารถ ควบคุมการกรอกให้ถูกต้องได้เป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าคงจะมีประโยชน์บ้างสำหรับ ผู้ที่ยังไม่ทราบนะครับเป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับถ้ายังไงนะครับถ้าถูกใจคลิปนะครับกรุณานะครับช่วยรบกวนกดติดตามช่องให้ด้วยนะครับกดติดตามช่องกดไลค์กดแชร์แล้วก็สั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้มีคลิปดีๆจะได้รับทราบนะครับสำหรับคลิปนี้ผมจะเอาไว้เท่านี้นะครับสวัสดีครับ